เราสองคนเป็นส่วนผมค i l l i หมอเสียใจด้วยนะครับที่การผ่าตาัดของคุณไม่สำเร็จหมอไม่ถูกเย็ดสตูดผมจะย็ดสตูดหมอพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยใครจะอ,อยากอยู่ใกล้คนอับประลักแบบแกวะทุกวันเนี้ยฉันทนแกมากพอแล้วนี่มันอะไรกันอะทำไมคุณมีสองคนส่วนอีกคนอับประลักเสือ้อไปสืแผลตัวติดกันเนี่ยนะไปแยกออกจากกันให้ได้ก่อนเห้กลับมาคุยกัน แนดนขอโทษนะที่ทำให้น็ตไม่สมหวังนะมึงนี่มันตัวมาจริงนะกูจะกำจัดมึงสวัสดีค่ะอไอสัตว์กูเห็นนะกระลำปีซอยไอสัตว์นี่พวกเธอสองคนไป,ปแฝงกันเหรอใช่ครับเด่จริงๆีเดี๋ยวนะเมื่อกี้เสียงกระลำนี่ เียใครไม่ใส่ว่าเดี๋ยวตกูตบแม่งเลยเอาเฮียคนคนตันแม่งกูนี่หา่ารักชาิทยที่เดนสมองกลับหรอเป็นไงมีคนดูแลใจใสชอบไหมอือเราชอบหน่าสกเพศว่ะนึกว่าเป็นน,อน่ยอยขอบคุณนะที่ดูเน็ตกันเราอะ อย่าสะเออเขาดูเอ็มเาเขาชอบฉันหเหยอย่าไม่ใช่ตํานานอะไรของลุงไม่ต้องเอามาแล้วตังค์อ่ะอาศัยฉากใครมาเกิดเจ้าโอ๋เรามาหาแล้วดีใจใช่ไหมล่ะที่เราแยากตัวมาจากน็ดได้แล้วอะ่ะนี่ได้ผ่านตาแล้วหรอฉันดีใจด้วยนะเจ้าโอ๋เรามาแต่งงานกันนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยมีใครชอบบ้านเลยอะ่ะแต่งก็แต่ง นี่บอกนะว่าเราถูกดูดมาติดกันเน็อีกรอบนึงกูหลับไปนานแค่ไหนแล้ววะทำไมไม่ปลุกกูเนี่ยงั้นแปลว่า,าเน็ตตื่นเนี่ยเราจะกลับมาตัวติดกันอีกรอบึงเนรองวะบ่นแล้วมึงว,ว,วะแอบประผ่นดเน็ตกินน้ำก่อน ที่ทำแบบเนี้แต่ที่ผ่านมามึงทำร้ายจิตใจกูมากขอโทษนะที่มาก,ก่อนอ่ะเนทเนทเนทเป็นอะนะไรอ,อะผมไม่ได้ทํานะฉันไม่คิดเลยอ่ะว่ากณจะเป็นคนแบบนี้ One so